สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับ WASAN พาเพลินเหมือนเดิมนะครับ ต่อจากงานที่แล้วนะครับ ที่ช่วงเช้าเราไปขนของที่หมู่บ้านสีทองนะครับ แถวพระอินทร์ นี่ก็ช่วงบ่ายเราก็วิ่งงานอีกงานนะครับ งานนี้ก็จะอยู่ที่ TU Dome นะครับ แถวม.ธรรมศาสตร์นี่เองนะครับ นี่ก็ลูกค้าติดต่อเรามาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับ จองคิวไว้ งานนี้ก็ของก็จะเยอะพอสมควรนะครับ แต่ลูกค้าขนลงมารอไว้แล้วส่วนหนึ่ง ของหลักๆใหญ่ๆก็จะเป็นตู้เย็นนะครับ เครื่องซักผ้านะครับ นอกนั้นก็จะเป็นกล่องพวกเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็น่าจะเกือบๆเต็มรถพอดีนะครับ ที่นี่จะมีลิฟต์นะครับ ลิฟต์ตรงชั้นอะไรด้วยนะครับ ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราก็จะเอาไปส่งที่คลอง2นะครับ ที่หมู่บ้าน อะไรไม่รู้นะครับ <laughs> จำชื่อไม่ได้ ชื่ออันยากนะครับ เป็นบ้านจัดสรรสร้างใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ผมก็ไปครั้งแรกนะครับ จำไม่ค่อยได้ มีคนเขาบอกไว้นะครับว่า ทำในสิ่งที่เรารักนะครับ แล้วเราจะทำมันออกมาได้ดีนะครับ เราทำไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไม่เบื่อนะครับ ทำให้เรามีความสุขนะครับ นี่นะครับ ความสุขของคนเราไม่เท่ากันโอ้ บ้านสวยมากครับแถวนี้ สร้างเสร็จใหม่ๆ น่าจะแพงน่าดูนะครับ มีลูกค้าก็ขับมาก่อนหน้าเรานิดนึงนะครับ มาเปิดอะไรไว้รอ นี่ครับ เหมือนเราอยู่ใน นิยายเลยครับ บ้านสวยมาก ที่ขนลงนี้เราก็จะไม่ได้ค่อยถ่ายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆแล้วลูกค้ายกช่วยอะไรด้วย เราก็เกรงใจเขานะครับ ก็รีบถ่ายนิดนึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นงานอิสระนะครับ หางานเองวิ่งงานเองนะครับ อยากหยุดวันไหนก็ไม่รับงานนะครับ แต่ส่วนมากไม่อยากหยุดถ้าเป็นงานของตัวเอง อยากมีวิ่งทุกวันนะครับ หมู่บ้านนี้สวยมาก น่าอยู่ ทำปลูกต้นไม้ใหญ่ๆ สักต้นสองต้นหน้าบ้านก็โอ้จะโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวคงต้องได้มาซื้ออยู่ครับ อีกสัก 20-30 ปีครับ พูดเล่นเฉยๆ นี่ก็เป็นเส้นคลอง2นะครับ ตรงนี้ถ้า ประมาณ 5 โมงเป็นต้นไปจะติดมากนะครับ เพราะว่าเป็นถนนวิ่ง ฝั่งละเลนนะครับ จะแซงกันไม่ค่อยได้นะครับ จะติดยาว เคยมาช่วงหนึ่งช่วงเย็นกินหมูกระทะติดมากนะครับ ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้2งาน ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับ พรุ่งนี้ก็ลุยงานกันต่อ วิ่งไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ